คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำอีเวนต์นะครับว่าอีเวนต์นี้ที่ผมทำยังไงนะทุกคนก่อนอื่นเลยผมสิ่งที่เข้ามาใหม่เลยนะทุกคนก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งในส่วนของ Safari Shop นะครับผมมีสัตว์เลี้ยงนะผมเข้ามาในนี้ด้วยนะครับนี่ฮะทุกคนอยู่ด้านล่างเลยนะครับในส่วนนี้นะผมเราต้องมาปลดล็อกตรงนี้ครับผมในส่วนของ Global Safari Point นะครับถึงจะมีการปลดล็อกเรื่อยๆแบบนี้นะทุกคนนี่ครับตามที่เราเคยเล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยนะทุกคนนี่ครับและในส่วนต่อมาผมก็คือตรงนี้ครับเป็น Safari เจ้านะครับผมซึ่งในส่วนนี้ผมเราต้องเอาสัตว์เลี้ยงนะผมที่เราไม่ใช้นะทุกคนจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้นะครับที่เราไม่ใช้แน่ๆนะครับอย่างเช่นกระป๋าตัวนี้นะผมซึ่งผมก็ไม่ได้เอามาใช้นะครับผมก็จะเอาให้สิงโตกินนะทุกคนนี่ครับนี่ฮะ ปึ๊บฮะก็จะได้ในส่วนของ reward มาแบบนี้เลยนะทุกคนซึ่งรางวัลก็มีประมาณนี้ครับรางวัลก็มีประมาณนี้ฮะทุกคนถามว่าข้อกำหนดในการเอาสัตว์เลี้ยงนะผมใส่เข้าไปเนี่ยมันต้องใส่ยังไงใช่ไหมทุกคนยิ่งสัตว์เลี้ยงนะผมที่มีความหายากมากขึ้นเท่าไหร่หรืออายุเยอะมากเท่าไหร่นะครับรางวัลนะผมจะยิ่งได้หายากขึ้นมากเท่านั้นนะครับนี่ฮะมันจะขึ้นอยู่กับตามลำดับที่อยู่ด้านล่างตามนี้เลยนะทุกคนจะมีในส่วนของหินนะผมที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็จะมี seed pack นะผมที่เข้ามาใหม่นะครับในส่วนของ Safari Egg นะผมก็ยังมีในส่วนเดิมเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ประมาณนี้ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับในส่วนนี้นะครับผมที่เข้ามานะครับและคาดว่านะผมในอีเวนต์นี้ผมจะมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะทุกคนนี่ครับตามเวลากำหนดเลยนะทุกคนนี่ฮะบอกเลยว่าส่วนนี้บอกเลยผมว่าทำง่ายๆมากๆเลยนะทุกคนนะแต่ว่าเราเนี่ยต้องเสียสละนะผมสัตว์เลี้ยงที่หายากแล้วก็อายุเยอะๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้งานนะผมเราสามารถเอามาย่อยตรงนี้ได้นั่นเองครับทุกคนในส่วนการทำอีเวนต์ในส่วนของ Global Safari Point นะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็คือเราต้องดูในส่วนด้านบนนะครับผมแล้วก็ดูนะครับว่าเราต้องใส่ผลไม้ชนิดไหนนะครับและเราครับผมก็จะได้ในส่วน point มานะทุกคนนะเพื่อมาปลดล็อกในส่วนส่วนนี้ทั้งหมดเลยนะครับและในส่วนตรงนี้ครับผมก็ได้มีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ด้วยนะทุกคนนะนี่ครับเปอร์เซ็นต์ในการออกของไข่พาราไดซ์ครับผมได้มีการเพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนแล้วก็อ่าเปอร์เซ็นต์ส่วนอื่นๆนะผมก็ได้มีการเพิ่มขึ้นด้วยนะทุกคนนะตามนี้เลยนะทุกคนต่อมาครับผมในส่วน admin quest นะครับผมนี่ครับในส่วน admin quest นะผมเราต้องทำให้เสร็จนะผมภายในห้าชั่วโมงนี้นะครับเมื่อเราทำเสร็จครบทั้งหมดแล้วนะครับเราจะได้เรามีโอกาสนี้ผมที่จะได้ของตามนี้เลยนะทุกคนนะต่อมาผมก็คือที่เข้ามาใหม่อีกอย่างหนึ่งเลยนะผมก็คือ Garden Guide ครับในส่วนของ Achievement นะผมในส่วนของ Mini Achievement นะครับได้มีการเพิ่มเข้ามาด้วยผมก็คือ Safari นะผมนี่ครับผมเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกใหม่ทีนึงแล้วกันนะในส่วนส่วนนี้นะทุกคนต่อมาผมก็คือ seed pack ครับในส่วนของเมล็ดนะผมที่เข้ามาใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมรวมๆก็มีประมาณนี้นะผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมส่วนใครครับผมที่กำลังหาไก่ตันนะหรือว่าสัตว์เลี้ยงโหดที่ผมแนะนำนี่เลยครับผมมงยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ